ที่น่าสนใจเพิ่มเติมกันต่อนะคะ วันนี้มาดูภารกิจของท่านรองนายกรัฐมนตรีค่ะคุณผู้ชมทางด้านของท่านรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็ลงพื้นที่ผลักดันการขับเคลื่อนมาตรการป้องกันการทำร้ายตัวเอง ในโครงการ โฟร์ Pillar สี่เสาเราไม่ทิ้งกันในพื้นที่จังหวัดลำพูนค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ พร้อมคณะได้ลงพื้นที่จังหวัดลำพูน เพื่อที่จะขับเคลื่อนมาตรการป้องกันการทำร้ายตัวเอง โดยได้พบปะประชาชนอาสาสมัครที่ตำบลป่าสัก แล้วก็ร่วมรับฟังผลการดำเนินงานนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เขาก็มีแผนยุทธศาสตร์มีการดำเนินงานกันไปแล้ว ตามยุทธศาสตร์ขับเคลื่อน โฟร์ Pillar สี่เสาเราไม่ทิ้งกัน เพื่อป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาการฆ่าตัวตายในพื้นที่จังหวัดลำพูนค่ะโดยครั้งนี้นะคะมีนายภาสเดชหงส์ระดารมรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดลำพูนค่ะร่วมให้การต้อนรับหลังจากนั้นท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมเป็นประธานสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมมือตามยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนสี่เสาเราไม่ทิ้งกันจากทุกภาคส่วนของจังหวัดลำพูนค่ะ
ทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้กล่าวนะครับชื่นชมหน่วยงานในจังหวัดลำพูนที่ได้มีการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทำร้ายตัวเองซึ่งเป็นประเด็นสำคัญและเป็นปัญหาเร่งด่วนของจังหวัด ผ่านการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างเป็นรูปธรรมครับเกิดการบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยเครื่องมือสี่เสาตามนโยบายของรัฐบาลที่ว่าเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับซึ่งจะสามารถนำไปใช้ให้สอดคล้องกับบริบทของแต่ละพื้นที่ได้ครับ
อัตราส่วนของการทำร้ายตัวเองส่วนใหญ่เกิดจากเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ใช่เรื่องของการเจ็บป่วยไม่ใช่เรื่องของ สภาพเศรษฐกิจ นะครับ ตัวเปอร์เซ็นต์ที่คนทำร้ายตัวเองสูงสุดมาจากเรื่องของ เรื่องในบ้านนะครับเรื่องความสัมพันธ์ ครอบครัวความรักความผูกพันอะไรต่างๆตรงนี้เป็นสิ่งที่ ที่ กรมสุขภาพจิตก็ จะเข้าไปเร่งแก้เร่งแก้ไข นะครับ ก็จะเห็นไม่งั้นถ้าเกิดเราไม่ทำการศึกษาเนี่ยก็จะนึกว่าโอ้พอเศรษฐกิจไม่ดีคนก็ สิ้นหวังคนก็ทำร้ายตัวเองจริงๆไม่ใช่เขาก็ทำการศึกษามาดู
คุณผู้ชมคะมาดูในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมกันอีกสักหน่อยค่ะจากรายงานข้อมูลของศูนย์ป้องกันการฆ่าตัวตายระดับชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดลำพูนเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีอัตราการฆ่าตัวตายสูงเป็นอันดับต้นๆของประเทศนะคะจึงได้ให้ความสำคัญและก็มุ่งเน้นในการช่วยเหลือประชาชนตามแนวคิดหนึ่งชีวิตมีคุณค่าต้องใช้หลายชีวิตช่วยดูแลให้คนลำพูนมีคุณภาพชีวิตที่ดีผ่านความร่วมมือทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชนองค์กรท้องถิ่นมาร่วมกันยกระดับการป้องกันการแก้ไขปัญหาการฆ่าตัวตายจังหวัดลำพูนค่ะ